นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้อย่าเอานะแต่ว่าจริงๆหลักการก็คือถูกก็คือว่าคุณควรโยงทางน้ำมาเสริมตรงไปตรงนี้อีกแต่นี่เขาไปเสริมกับอีกชิ้นงานหนึ่งซึ่งไม่ถูก นะครับซึ่งไม่ถูกควรจะโยงต่างหากขึ้นมาเลยที่ตัวบริเวณ ใบไม้ตรงปลายเพราะน้ำหลากมันจะไหลเข้าเส้นนี้เนี่ยกว่ามันจะเข้าไปถึงตรงนี้เต็มกว่าว่าพอจะตัวนะครับตรงบริเวณนี้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง shrinkage porosity ได้ มันยาวเกินไปงั้นคุณควรจะโยงทางน้ำอีกทางหนึ่งต่อเข้าไปจุดนี้ นะครับ ภาพพวกนี้ก็ เป็นตัวอย่างนะครับ จะเห็นได้ว่า ชิ้นนี้เป็นแหวนแต่ว่ามีลายรอบเลยปรากฏว่าถ้าจะต่อทางน้ำต่อเข้าตรงลายช่างเขาไม่ยอมใช่ไหมครับเพราะต่อลายเวลาแต่งลายก็แต่งยากมีปัญหาจะต่อเกาะเข้าตรงขอบ ตรงนี้เกาะเข้าไปก็ ก้านก็เหลือเล็กนิดเดียว ก็มีปัญหาตามรถนั้นเกาะเข้าข้างในเลยแล้วคุยกับช่างแต่ง ช่างแต่งครับช่วยตะไบนิดนึงช่วยแต่งนิดนึงต้องคุยนะเพราะรู้ว่างานแต่งต่ออย่างเงี้ยช่างแต่งโวยแน่นอน นะแต่ผมว่าโวยนะผมเป็นช่างแต่งบอกต่อมาได้ยังไงอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าต่อแบบนี้เนี่ยงานหล่อเรา มีตามมดไหมไม่มีเพราะอะไรเพราะว่าคุณต่อไซส์ใหญ่ได้ ต่อก้านใหญ่ได้ต่อตำแหน่งต่างๆได้ แล้วเนื่องจากว่าลายคุณน่ะดีไซน์อีกแล้วนะครับดีไซน์ทำให้เกิดปัญหานะคุณไปต่อที่ตรงนี้ไม่ได้ไปต่อตรงนี้ไม่ได้คุณต้องต่อเข้าข้างในแทน แล้วก็คุยกับช่างแต่ง นะต้องคุยนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นช่างแต่งก็จะบอกว่าต่อมาได้ยังไงแล้วก็จะบอกว่าโอ๊ยแต่ต่อมาเห็นจะดีขึ้นต่อมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็แต่ถ้าคุยกันรู้เรื่องก็จบ นะครับ ชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับชิ้นตรงตัวนี้นะครับชิ้นนี้ก็ควรจะต่อตรงตำแหน่งที่หนาด้วยเสริมเข้าไปส่วนชิ้นนี้ก็ควรจะต่อหลายๆก้านเพราะว่ามันบางมากนะครับชิ้นงานบางมาก นะครับอันนี้ก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ลักษณะแบบนี้ผมไม่แนะนำเลย นะครับ คือการติดต้นมากเกินไป ติดชิ้นงานในต้นมากเกินไป อันนี้ไปเจออยู่โรงงานหนึ่งคุยกับเขา นะครับว่า งานมีปัญหาไหม บอกว่ามีตามดนะ แล้วผมก็ไปดูเขาติดต้นโรงงานนี้เขาให้ incentive ช่างติดต้น ว่าต้นหนึ่งถ้าติดได้เยอะจะได้โบนัส นะครับได้โบนัสยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งได้โบนัสก็ช่างติดต้นก็จะบอกว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นก็ต้องติดให้มันแน่นๆนะครับงั้นงานหล่อมีปัญหาไหมมีเพราะปูนไหลสะดวกไหม คิดง่ายๆคุณผสมปูนลงไปเนี่ย ผสมปูนลงไปเนี่ยปูนมันจะไหลยังไง ไหลสะดวกไหม ประเด็นที่สองต้นขนาดนี้ ใช้เนื้อเงินประมาณเกือบกิโล นะ900 กรัมกิโลหนึ่ง เนื้อเงินคุณกว่าจะไหลเข้าทั้งต้น ต้องใช้เวลานานถูกไหมครับเพราะว่าต้นคุณใหญ่ เมื่อใช้เวลานานช่างหล่อจะทำอย่างไร ช่างหล่อก็มีทางเดียวเพิ่มอุณหภูมิให้สูงขึ้น จากหลอม 1,020 ก็ไปหลอม 1,100 1,100 มาแล้วครับปริมาตรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับยิ่งหลอมอุณหภูมิสูงปริมาตรก็ยิ่งขยายตัวประเด็นที่2อุณหภูมิยิ่งสูงมาแล้วออกไซด์มาแล้วออกซิเจนมาแล้ววิ่งมาทำปฏิกิริยากันได้นานขึ้นเพราะอุณหภูมิคุณสูง ใช่ไหมครับแล้วก็เลยถามว่าโอเคงานเสียเยอะไหมเขาบอกว่าบางต้นก็ออกมาได้เลยได้ทั้งต้น แล้วไอ้บางต้นที่ไม่ได้ บางต้นที่ไม่ได้ก็เสียทั้งต้น คำตอบก็คือแบบนั้นก็แปลว่าหล่อมาแล้วบางต้นก็ได้บางต้นก็เสีย และบางต้นที่เสียก็ต้องฉีดเทียนใหม่ใช่ไหมต้องติดต้นใหม่ใช่ไหมต้องหล่อใหม่ใช่ไหม นะแล้วคุ้มไหม คำถามคือคุ้มไหมคือคุณประหยัดปูน ติดอย่างเงี้ยประหยัดปูนประหยัดค่าไฟหลอม ใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วงานคุณได้ไหมล่ะ ถ้างานคุณได้ก็ไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ใช่ไหม ถ้าไม่ได้จะทำอย่างไร นะครับก็คือจะต้องปรับให้มันเหมาะสมว่าติดเยอะเกินไปก็ไม่ควร ใช่ไหมครับก็ควรจะกระจายให้มันน้อยลงหน่อยนะครับเพราะว่าคุณต้องให้ปูนมันไหลสะดวกด้วยเพราะว่าติดแบบนี้บางครั้งปูนมันไปเกาะแล้วเกาะได้แค่บางๆนะ บางๆความหนาปูนนิดเดียวปูนก็มีโอกาสแตกร้าว ใช่ไหมครับปูนมันทนไม่ได้เวลาน้ำหล่อเข้าไปก็กระแทกน้ำหนัก กิโลหนึ่งเนี่ยเข้าไปมันก็กระแทกความร้อนก็สูงความร้อนสูงแก๊สก็มาก งานออกมาก็มีทั้ง shrinkage porosity ก๊าซ porosity ต้นมีครีบชิ้นงานมีครีบ งานแตกอะไรเต็มไปหมดนะ ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่เป็นไรจะเอาจำนวนแล้วเดี๋ยวมาคัดเอาอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็แล้วแต่นโยบายบริษัท นะครับ อันนี้ครับที่พูดถึงตุ่มร้อน ส่วนภาพนี้ก็พูดว่าขนาด ที่เวลาเป็นต้นมันถ้าเป็นต้นที่มีขนาดเป็นรูปทรงกระบอกอันนี้ต้นเป็น taper ต้นเป็น taper จะเห็นว่าการเย็นตัวมันจะสม่ำเสมอเป็นทรงกระบอกการเย็นตัวไม่สม่ำเสมอ นะครับ และอีกอันหนึ่งที่สำคัญ ตรงที่ต่อเข้าทางเข้านะครับเจอบ่อยๆนะครับคือชอบใช้แบบนี้ แบบนี้นะครับก็คือแบบที่ปลายแหลมนะครับแล้วก็หรืออาจจะบางลงเล็กลงอย่างที่ตัวอย่างใบ นั้นนะครับอันนี้ตัดง่ายช่างแต่งชอบแต่อันนี้ไม่ช่วยในเรื่องของกระบวนการหล่อโลหะเลย อันนี้จะเหมาะอย่างเดียวกับเหมาะกับชิ้นงานเล็กมากๆพวกข้อสร้อย ที่ไม่มีอะไร นะที่ขอให้เต็มแบบก็ใช้ได้ ถ้างานแบบนั้นเนี่ยคุณติดอย่างเงี้ยผมไม่ว่า เช่นพวกข้อสร้อย นึกออกใช่ไหมครับชิ้นเล็กๆและจำนวนเยอะๆนะครับอันนั้นอย่างเงี้ยตัดง่ายๆก็แล้วแต่ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นชิ้นงานใหญ่ขึ้นมาหน่อยแม้จะเป็นข้อสร้อยแต่ว่าเป็นขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยมีพื้นที่มีรายละเอียดมี ความชิ้นงานต้องเรียบต้องสวยต้องอะไรเนี่ยนะครับไม่แนะนำแบบ A ให้ใช้แบบ B นะครับแบบ B ดีกว่า นะครับและแบบ C นี้จริงๆก็ที่บอกว่าดีมากจริงๆตรงนี้ผมเขียนให้เป็นเวอร์เวอร์จริงๆแล้วตรงนี้แค่ขอให้เป็นโค้งมนก็คือแบบ B ที่มันโค้งมนตรงนี้นิดเดียว เพื่อป้องกันปูนแตกเท่านั้นเองนะอันนี้ผมเวอร์ไว้นิดหนึ่งจริงแบบนี้ก็ไม่ดีนะเพราะตรงนี้มันใหญ่ไป ใหญ่ไปปั๊บตรงนี้มันจะผุตัดทางน้ำปั๊บตรงนี้ผุเลย นะครับตัดมาปั๊บผุเลยนะครับงั้นจริงๆแล้วควรจะเป็นแบบ B ที่ตรงปลายตรงนี้มนๆ เพื่อป้องกันปูนแตก นะครับเท่านั้นเอง นะครับ มันก็นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เจอบ่อย และพยายามคุยกับเขาบ่อยมาก เข้าทุกโรงงานเจอเห็นบ่อยเพราะบางทีตรงนี้มีการตีแบนด้วย ตีให้เป็นแบนๆเพื่อได้ตีตาตอก นะครับเราบอกว่าตาตอกไปตีตรงนั้นทำไม บอกจะได้รู้ว่ามันเบอร์อะไร ผมบอกว่าตีตรงนั้นปั๊บแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ ตาตอกคุณตีปั๊บตรงนั้นก็ปูนเราฉีดเทียนมาตรงนั้นก็เป็นหลุมถูกไหมครับปูนมันก็ไปอยู่ตรงนั้น ปูนก็ไปอยู่ตรงไอ้ตาตอกนั่นแหละ แล้วเวลาน้ำหลากวิ่งเข้าไปเป็นไงครับ ก็ไอ้ชนในตรงตาตอกนั่นแหละ ชนที่ตอกไว้แล้วเศษปูนก็เข้าไปใช่ไหม แล้วจะไปตอกตรงนั้นทำไม ก็บอกว่าไม่งั้นก็หาไม่เจออะไรอะไรก็แล้วแต่เขานะครับก็อันนี้ก็พยายามนิดนึงได้ไหมว่าพยายามเอาตาตอกไปไว้ที่ไหนก็แล้วแต่เลยหรือไม่ต้องไว้เลยก็ได้แต่ว่าไปทำรหัสโค้ดไว้ให้มันรู้ว่ามันเป็นชิ้นงานนี้ นะครับถ้าทำได้ ไม่อยากให้ไปตอกตรงนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับตาตอกเนี่ยชอบมากคือตอกตรงนี้ นะครับ ผมก็พยายาม บอกนะแต่ว่าก็แล้วแต่แต่โรงงานนะครับปรับได้ไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้นะที่บอกว่าตีแบน นะครับชอบมากตรงนี้ นะครับชอบมากแบบนี้แล้วก็แบบนี้เนี่ยตาตอกเนี่ยนะมาเลยนะนั้นก็ต้องระวังที่ชิ้นนี้ใช้ช่างก้านสกปรกก็ได้ นะครับก็สกปรกก็ได้แต่ก็ผมก็ไม่รู้ช่างแต่งเขาบอกว่าแต่งแบบนี้ง่ายกว่า ผมก็บอกว่าอ้าวแล้วงานหล่อมีปัญหาก็ แล้วแต่นะครับตรงนี้แต่ถ้าเป็นงานแบบนี้ ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่มีอะไรมากผิวไม่ค่อยไม่ซีเรียสนะครับคุณจะเป็นก้านแบบนี้ผมก็ไม่ว่าเท่าไหร่หรือเป็นงานตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าดูแล้วไม่มีพื้นที่ที่จะไปตามมดเท่าไหร่นะครับก็ติดไปได้แต่ถ้าเป็นแบบนี้ผมไม่แนะนำละ เพราะว่ามีพื้นที่เยอะแล้วมันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะใช้ก้านแบบไหนนะเหมาะสมกับงานงานแบบนี้ไม่มีอะไรเป็นกระป๋องฝังพลอยธรรมดาไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของพื้นที่ที่ต้องมีตามดนะ ไม่มีพื้นที่เรียบมากนะครับก็มีเป็นลวดลายส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะก้านก็อาจจะใช้แบบเดิมได้ นะครับใช้แบบเดิมได้ไม่จำเป็นต้องเป็นทรงกระบอกทุกแบบนะครับไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะงานที่มีพื้นที่ ควรจะเป็นก้านทรงกระบอกทำไมต้องเป็นก้านทรงกระบอกเพราะตามหลักโลหะวิทยาแล้วทรงกระบอกเนี่ย มันก็เหมือนวงกลมมาต่อๆกันใช่ไหมครับถ้าคุณตัดมันก็เป็นวงกลมงั้นการที่มันเป็นพื้นที่ผิวเป็นพื้นที่วงกลมเนี่ยการระบายความร้อนมันยากที่สุดแต่ว่าความร้อนจะสะสมอยู่ในก้านนี้นานที่สุด เมื่อเทียบกับรูปทรงสี่เหลี่ยม ถ้าตัดออกมาเป็นหน้าตัดสี่เหลี่ยมเนี่ยคุณจะเห็นว่าการระบายความร้อนระบายเร็วกว่า งั้นรูปทรงกลมเนี่ยจะระบายความร้อน ช้าที่สุด นะครับงั้นก้านก็จะทำหน้าที่อะไรครับเสริมน้ำหลากเข้าไปที่ตัวแหวนคุณ ที่ตัวงานคุณ งั้นก้านทรงกระบอกดีที่สุด นะครับ <coughs> นะครับ ผมขอเช็คเวลานิดนึง รู้สึกจะไปช้าไป นะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องของการตีปูนนะครับการติดต้นนะครับอันนี้มีฟองอากาศมาค้างอยู่นะครับในลักษณะแบบนี้จะค้างแต่แบบนี้จะดีคือฟองอากาศออกไปนะครับอันนี้ก็ดูการไหลของปูน นะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยในการพิจารณาเพิ่มเติมนะในการออกแบบทางเดินน้ำโลหะผมบอกว่าเรื่อง shrinkage porosity เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเจอทุกโรงงานก็เลยจะเน้นตรงจุดนี้เยอะหน่อยนะครับ ก็ป้องกันติดการทางน้ำต้องป้องกันเรื่อง turbulence เรื่องการแข็งตัวต้องเป็นการแข็งตัวแบบมีทิศทางป้องกันในเรื่องของสิ่งเจือปนนะครับตรงนี้ก็พยายามติดทางน้ำให้เหมาะสมนะครับตัวโคนนะตัวโคนก็ต้องมีด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอาออกไปนะครับเชื่อมต่อตรงนี้ต้องเชื่อมให้มันสนิทเก็บน้ำตาเทียน นะเห็นหลายโรงงานไม่เก็บน้ำตาเทียนติดต้นก็คือจิ้มเสร็จปั๊บเอาชิ้นงานจิ้มจิ้มเสร็จปั๊บก็ต่อชิ้นต่อไปเลยต้องเก็บน้ำตาเทียนด้วยตรงนั้นเพราะน้ำตาเทียนตรงนั้นเนี่ยทำให้การไหลของโลหะกระตุกนึกออกไหมเราจะเข้าเจอน้ำตาเทียนจดเป็นก้อนๆกระตุก ใช่ไหมครับมีเศษปูนมีโอกาสจะเข้าไปในชิ้นงานเราได้ เพราะว่าพอมันกระตุกมันก็หมุนใช่ไหมครับพอหมุนปั๊บมันก็จะพา ผลักเอาเศษปูนเข้าไปได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันควรจะต้องไหลแบบ smooth หรือนุ่มนวลนะครับคือนุ่มนวลตรงนี้ นะครับ อันนี้ นะครับ ก็เป็นรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับ คงไม่ได้เน้น นะครับมากนักเท่าไหร่ นะครับ <coughs> ว่าบางส่วนได้พูดไปแล้ว นะครับ ตรงนี้นะครับไม่ควรใช้ทางน้ำใหญ่โดยไม่จำเป็น ข้อนี้ผมเจอบ่อยๆนะครับพอเข้าไปปั๊บพยายามปรับทางน้ำให้เขา เขาก็บอกว่า จานติดเยอะไปมันเปลืองมัน มีซีเยอะมันเสียเวลาเยอะนะครับตรงนี้ก็จุดหนึ่งที่โดนต้องบอกว่าโดนต่อว่ามาว่าไปแก้ปั๊บใหญ่ไปอาจารย์มันควรจะเล็กกว่านี้ได้ไหมอย่างเงี้ยเขาพูดดีๆนะบอกอาจารย์มันดูใหญ่ไปอาจารย์เล็กได้ไหมแต่ก็เข้าใจนะครับว่าเขาไม่ต้องการให้มันเปลืองนะแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องคิดคำนึงด้วยว่าควรจะไซส์คนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการทำอย่างนี้ได้คุณต้องมีการทดลอง นะครับการทดลองแปลว่าอะไรเราสมมติคุณมีออเดอร์ สัก500ชิ้น รู้แล้วว่าออเดอร์นี้ได้500ชิ้นแล้วรู้ว่ามันควรจะเข้ารายการผลิตเมื่อไหร่งั้นคุณเอาออเดอร์นี้มาทำสัก10ชิ้นได้ไหม มาหล่อสัก10ชิ้น ลองปรับเปลี่ยนทางน้ำให้สะใจเลยนะครับคือ10ชิ้นนี้แล้วดูอันไหนดีที่สุด ทำได้ไหมถ้าทำได้จะแก้ปัญหาได้เลยนะเพราะว่า500ชิ้นคุณไม่ต้องไปเสี่ยงกับ500ชิ้นคุณเสี่ยงแค่10ชิ้นชิ้นไหนมีปัญหา เราทางน้ำนั้นแปลว่าใช้ไม่ได้ ใช่ไหมครับชิ้นไหนที่ดีก็แปลว่าเราเก็บเอาไว้บางครั้งถ่ายรูปไว้เลยว่าลักษณะหน้างานแบบนี้ ถ่ายรูปเก็บไว้ในคอมเลยพอคลิกออเดอร์นี้มาปั๊บกระบวนการผลิตรู้เลยว่าต้องติดทางน้ำอะไร เพราะเดี๋ยวนี้เขาคอมพิวเตอร์มันดีมากสามารถที่จะใส่ลงไปแล้วสามารถขึ้นมาหน้าจอใช่ไหมแล้วก็บอกเลยว่าควรจะเป็นอะไร แล้วเราก็จะไม่ช่างก็จะได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ต้องติดแบบนี้เท่านั้นเพราะว่ามันเคยทดลองมาแล้วและดีที่สุด ปัญหาก็จะลดน้อยลงใช่ไหมครับไม่ต้องไปนั่งคิดอะไรใหม่หรือว่าช่างเคยจำได้ว่าเคยติดแบบนั้นเมื่อ3เดือนก่อนมาตอน3เดือนงานมาอีกแล้วนะเอ๊ะไม่รู้จะติดอันไหนดีก็ต้องมานั่งคิดอีกปวดหัวอีกเปล่าๆเคาะคอมพิวเตอร์ปั๊บก็รู้ทันทีใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ควรจะใช้นะครับ ข้อแนะนำตรงนี้ก็ควรมีที่ว่างเพียงพอนะอุณหภูมินะอันนี้ก็ได้พูดไป นะครับเอาเรามาดูตัวที่2ตัวนี้ก็เจอบ่อยแต่ไม่มากนะครับตัวนี้ลักษณะกลมมนไม่ลึกนะครับลักษณะเป็นวงกลมมากกว่าเป็นฟองอากาศนะครับเราเรียก gas porosity ช่างก็เรียกตามดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนวิเคราะห์นะครับที่จะวิเคราะห์ได้จะต้องมีกล้องที่เหนือกว่าช่าง เหนือกว่า QC คือถ้าคุณจะใช้ QC เป็นคนพิจารณาว่ามาจากสาเหตุอะไร กล้องของ QC คนนั้นคนเดียวนะ จะต้องมีกำลังขยายสูงกว่า10เท่า ควรจะ20หรือจะใช้กล้องดูพลอยดูเลยก็ได้ ถ้าคุณมีกล้องดูพลอยอยู่ ก็ขยายให้มันเยอะๆเลยดูให้มันชัดเจนเลยว่าเป็นอะไรแน่ นะครับเพราะคุณดูด้วยตาเปล่าคุณดูด้วยกล้อง10 เท่าคุณก็เห็นเป็นยิบๆใช่ไหมไอ้ตามดตามดเหมือนกันตามดตามดตามดก็เรียกตามดแต่แล้วก็ตามดอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะมีกล้องที่ขยายมากกว่านั้น อันนี้ก็ บอกเหมือนกันนะครับว่าต้องทำนะเพราะถ้าคุณไม่ทำคุณก็ไม่เห็นของไม่เห็นสิ่งหรือข้อบกพร่องที่ชัดเจนเมื่อไม่เห็นคุณจะรู้ได้ว่ามันเป็นอาการอะไรแน่ๆรูมันก็ไซส์เดียวกัน เป็นแผลเป็นผุเป็นแผลก็คล้ายๆกันถ้ามันเป็นน้อยคุณก็เห็นเป็นอะไรครับเห็นเป็นจุดเล็กๆเหมือนกันก็เห็นคล้ายๆกับไอ้นี่นะครับ เห็นคล้ายๆกันหน้าตาก็คล้ายๆกันเมื่อกี้อาจจะดูเยอะหน่อยเป็นแผลเยอะหน่อยแต่ถ้ามันเป็นน้อย มันเป็นน้อยก็อาการคล้ายๆแบบนี้ แล้วต้องมีกล้องกำลังขยายสูงพอขยายสูงเห็นอะไรครับเห็นรูขนาดใหญ่ รูกลมไหมกลมฟองแก๊ส รูกลมก็ฟองแก๊สฟองอากาศเข้าไปได้ตอนไหนก็มีหลายสาเหตุอาจจะมาจากปฏิกิริยาระหว่างนะครับระหว่างอะไรครับระหว่างน้ำกับปูนน้ำหลากกับปูนมาจากไอตอนที่เราหลอมเครื่องเราไม่ได้เป็นเครื่องหล่อแบบสุญญากาศเครื่องหล่อเราเป็นเครื่องเวียนงั้นอากาศเข้าไปตอนที่เราหลอม ใช้ความร้อนเยอะเกินไปช่างหล่อเราใช้หัว ทอชนะหลอมมันก็ใช้อุณหภูมิสูงไปก็มีแก๊สผสมมากโดยเฉพาะงานเงินออกซิเจนเข้าไปผสมได้ง่าย ออกซิเจนเข้าไปผสมกับเงินได้ง่าย ก็ทำให้เกิดฟองแก๊สเช่นเดียวกัน นะหรืออาจจะเป็นที่ตัวเทียนเทียนเรามีฟอง งานเราก็มีฟองเพราะตอนดูด vacuum ใช่ไหมครับเทียนเรามีฟองดูด vacuum เทียนอากาศในฟองเทียนก็ระเบิดออกมารูเราก็จะมีรูตรงเทียนปูนเราก็เข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราหล่อมาก็มีฟอง นะหรืออาจจะมาจากการไล่เทียนไม่หมด เทียนเราไล่ไม่หมดปั๊บเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นเขม่า พอเป็นเขม่ามันก็อยู่ ในช่องโพรงปูนตรงนั้นแล้วพอเราเทน้ำหล่อเข้าไปน้ำหล่อเข้าไปก็ทำปฏิกิริยากับเขม่าเขม่าคือคาร์บอนคาร์บอนทำปฏิกิริยากับน้ำโลหะในน้ำโลหะเรามีออกซิเจนอยู่ นะมันก็ทำปฏิกิริยาออกซิเจนในน้ำโลหะนะครับแล้วก็เกิดเป็นแก๊สขึ้น แล้วก็ได้ฟองแก๊สมักเจอบ่อยๆกับบริเวณที่ตามใกล้ๆ ทางต่อทางน้ำเรา บริเวณนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมรู้ว่าต่อทางน้ำและเทียนมันไม่ออกแล้วเกาะอยู่แถวนั้นนะพอเกาะอยู่ข้างๆแล้วเทียนมันไม่ออกมักจะเกาะอยู่เล็กน้อยและตรงบริเวณนั้นมักจะมีรูกลมๆใหญ่ๆ แล้วหล่อมาแล้วมีรูกลมๆใหญ่ๆในนี้ระหว่างเดินฟองกลมเลยแล้วมาจากไหนก็มาจากเทียนออกไม่หมดส่วนใหญ่มาจากตรงนั้น ที่เจอนะครับแต่ถ้าเราเจอฟองกลมๆรูใหญ่ๆตอนนั้นส่วนใหญ่มักจะเป็นเขม่าเทียน แต่ถ้าเจอทั่วๆไปจิ๊บๆก็อาจจะเป็นจาก อุณหภูมิสูงไปทำปฏิกิริยาปูนหรืออาจจะมาจากการที่เราหลอมแล้วมีออกซิเจนเข้าไปอยู่ในน้ำโลหะเราตอนหดตัวแก๊สก็เกิดขึ้น โลหะมันหดตัวมันก็ละลายแก๊สไม่ได้แก๊สมันก็มารวมตัวกันกลายเป็นแก๊สขึ้นมาก็กลายเป็นฟอง นะครับ หรืออาจจะมาจากเศษเก่า เช่นคอปเปอร์ออกไซด์ที่ผมบอกไปที่เป็นคราบดำแดงพอเราไปหลอมใหม่ปั๊บออกซิเจนก็ไปอยู่ในนั้นทองแดงก็แตกตัวออกมาให้ทองแดงกับออกซิเจนออกซิเจนก็อยู่ในน้ำโลหะเราก็เกิดฟองแก๊สได้เช่นเดียวกันนั้นเศษโลหะเราต้องสะอาด ที่จะไปใช้ใหม่นะเอาไปรีไซเคิล หรือมาจากสิ่งปนเปื้อน คราบน้ำมันคราบกรดล้างไม่สะอาดล้างต้นไม่สะอาดคราบกรดยังอยู่ใส่ลงไปก็ไปเกิดแก๊ส นะครับพวกนี้เป็นต้นนะครับ นี่นะภาพที่บอกลักษณะถ้าเป็นลักษณะที่ทำปฏิกิริยากับปูนนะครับตอนนี้ผมเป็นภาพตัดแนว ที่ สมมติเราแหวนเราตัดอย่างนี้เลยนะเพราะตรงนี้เป็นผนังปูน สีดำๆนี่เป็นผนังปูนตอนนี้เป็นตัวงานแหวนเราแล้วนี่เขาตัดลงมาแบบนี้เลยเพื่อให้เราเห็นว่าลักษณะที่เป็นฟองแก๊สแบบนี้จะไม่เจอตอนหล่อหล่อเสร็จปั๊บผิวสวยเรียบทุกหาช่างชอบโอ้โหดูสวยมากพอไปแต่งหรือเอาผิวหล่อออกพอแต่งปั๊บผิวนี้มันจะถูกเอาออกไป ใช่ไหมครับออกไปปั๊บแต่งออกมา ช่างแต่งรายงานกลับมามีตามด ใช่ไหมครับเจอบ่อยๆหล่อมาดูผิวว่าอู้เนียนเรียบสวยแต่พอ ช่างแต่งกลับมาปั๊บตามดมาได้ไง ใช่ไหมครับก็อาจจะมาจากตรงนี้ได้คือน้ำโลหะไปทำปฏิกิริยาปูนได้แก๊สแก๊สไปไหนแก๊สเข้าไปในน้ำโลหะเราโลหะเราแข็งตัวเกิดฟอง แล้วมันจะเกิดลงไปลึกระดับหนึ่งไม่ได้เกิดที่ผิว ทีเดียวคือผิวเราอาจจะเรียบสวยแต่พอเราขัดลงไปนิดหน่อยเราจะเจอรูกลมๆแล้วนี้จะมักจะเจอตอนที่แต่งชิ้นงาน นะครับส่วนถ้าเป็นรูที่เกิดกับออกไซด์มักจะมีคราบดำแดงอยู่ด้วยและอาจจะมีรูอ่อนข้างๆกลมหรือไม่กลมก็ได้ มีเวลาเที่ยงป่ะครับ ได้ <laughs> อันนี้เป็นปัญหาอีกนะครับคือ ใช้อุณหภูมิสูงไป ตัวนี้เป็นตัวแมงป่องนะครับ แมงป่องตัวนี้ผมหลอมที่ภาคเองนะฮะที่ภาควิชาเราหลอมลองทดลองเพื่อที่จะเอาตัวที่มันเสียๆมาคือตัวนึงผมจะใช้อุณหภูมิ1,000 องศาอีกตัวอีกชุดหนึ่งอีกเตาอีกกระบอกหนึ่งผมใช้ 1,100 องศา ผมอยากจะรู้ว่ามาด้วยแบบเดียวกันเลยเนี่ยใช้อุณหภูมิต่างกันแค่อุณหภูมิเบ้าหลอมแล้วมีผลกับผิวไหมเขาพบว่าที่ 1,100 องศาเนี่ยเอามาผิวมันจะหยาบกว่า ผิวจะหยาบ แต่ว่าเราใช้อุณหภูมิสูงไปนะครับเกิดแก๊สแล้วมันจะ ผิวมันจะมีรูเล็กๆผิวจะหยาบนะครับเพราะ แปลว่าอะไรแปลว่าเราไม่ควรใช้อุณหภูมิสูงไปโดยเฉพาะโรงงานที่ใช้ปูนราคาถูก คุณภาพ ไม่ดีนักนะครับ ปกติถ้าคุณหล่องานทองคุณไปใช้ปูนงานเงินหรือคุณหล่องานเงินไปใช้ปูนหล่อทองเหลือง มันจะเกิดตรงนี้เยอะเพราะในปูนในระดับราคาต่างกันเนี่ยมันจะมีผสมปริมาณยิปซัมไม่เท่ากัน ปูนที่มีราคาถูกจะผสมยิปซัมเยอะเพราะยิปซัมถูกกว่า ในปูนมันจะมี 2-3 ตัวที่เป็นองค์ประกอบตัวหนึ่งเราเรียกคริสโตบาไลท์ตัวหนึ่งเราเรียกว่ายิปซัมอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าควอตซ์คริสโตบาไลท์กับควอตซ์มันตัวเดียวกันเพียงแต่ว่ามันอยู่ในคนละรูปแบบกันเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นตัวปูนเนี่ยถ้าราคาแพงมันจะมีพวกคริสโตบาไลท์เยอะ พวกนี้เหมาะงานหล่อ white gold นะเพราะคุณต้องใช้อุณหภูมิสูงนะครับถ้าคุณไปเอาปูนหล่อ งานทองเหลืองมาหล่องานทองเนี่ยก็ไม่เหมาะแม้ว่ามันจะประหยัดแต่มีโอกาสที่ ผิวมันจะไม่สวย และถ้าคุณกังวลตรงนั้นก็ต้องลดอุณหภูมิลงมา ใช่ไหมครับไม่ต้องการให้อุณหภูมิสูงเกินไปก็ลดอุณหภูมิพอลดอุณหภูมิปั๊บเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวหล่อไม่เต็ม ใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณยังอยากใช้ปูนราคาถูกผมก็ต้องลดอุณหภูมิและปรับทางน้ำด้วย ทางน้ำคุณก็ควรใหญ่ขึ้น ใช่ไหมครับเพื่อให้ น้ำหลักใช้อุณหภูมิต่ำและหล่อเข้าเต็มแบบได้ทางเข้าคุณก็ต้องใหญ่ขึ้น นะครับแล้วคุณก็ไปใช้ปูนราคาถูกได้ หรือใช้ปูนคุณภาพต่ำได้ นะครับตรงนี้ หล่อไม่เต็มนะครับตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องของการไหลของโลหะ นะครับ ผมเจออยู่สองลักษณะ ลักษณะหนึ่งคือใช้อุณหภูมิต่ำไป นะครับชิ้นงานมีลวดลายเยอะนะครับ ขนาดทางน้ำเล็กไป นะครับกับอีกลักษณะหนึ่งคือไปเจอมาใหม่ๆสดๆเลยใช้อลลอย ที่กันหมอง อลลอยกันหมองนี้มักจะมีซิลิคอน มักจะมีเจอร์มาเนียมที่เรารู้จักงานเงินนะครับก็มักจะมีพวกนี้อยู่พอมีพวกนี้อยู่มันทำให้น้ำหนักเราหนืด นะครับแล้วก็ ทำให้เกิดเวลาเราหลอมเนี่ยมันเนื่องจากเป็นการหมอง การกันหมองของมันก็คือมัน มีธาตุพวกนี้ไปทำปฏิกิริยากับอากาศก่อนของทองแดง ทำให้มันไม่เกิดผิวดำแดงมันไม่เกิดงานเป็นผิวดำงั้นงานหล่อมามันจะผิวขาวสวย งั้นบางครั้งอลลอยกันหมองเรานะครับพอเราหล่อเข้าไประหว่างหล่อเนี่ยอุณหภูมิสูงเนี่ยออกซิเจนมันก็มีอยู่แล้วมีโอกาสที่บริเวณนะครับชิ้นงานตรงนี้นะที่ชิ้นงานมันเข้ามาเนี่ยแล้วมันไหลมามันมีโอกาสที่มันมีคราบ ออกไซด์แต่ออกไซด์ตัวนี้ไม่ใช่เป็น copper oxide แต่เป็นออกไซด์ที่เราเติมซิลิคอนเป็นซิลิคอนออกไซด์หรือเป็นเจอร์มาเนียมออกไซด์มันมีโอกาสเคลือบบริเวณหัวน้ำโลหะเราได้ นะครับพอเคลือบปั๊บสองฝั่งมันเข้ามามันมาชนกันปั๊บปรากฏว่าไอ้ผิวนี้มันหนาเกินไป พอมันหนาเกินไปปั๊บก็คือน้ำหนักมันไม่ประสานเป็นเนื้อเดียว มันก็พอหล่อมาแล้วก็จะเห็นมีรอยร้าวมีรอยเหมือนกับแตกมีรอยเหมือนกับหล่อไม่เต็มเกิดขึ้นอันนี้เกิดจากอลลอย นะครับเกิดจากอลลอยเพราะฉะนั้นอลลอยแบบนั้นก็ต้องใช้อุณหภูมิหล่อสูงหน่อย สูงนิดนึงเพื่อให้ มันไหลเข้ามา เจอกันได้เลยนั่นขึ้น นะครับแต่บางครั้งสูงเกินไปนะครับออกไซด์ตัวนี้ก็เยอะอีกมันก็เกิดปัญหาอีกแล้วเป็นไปได้ก็คือพยายามดูนิดหนึ่งว่า ถ้ามีปัญหาแบบนี้จากอลลอยนะเพราะบางทีหล่อไม่เต็มมาจากอุณหภูมิก็ได้มาจากแรงดันไม่ดีก็ได้มาจากปั๊มลมเราไม่ทำงานก็ได้ปั๊มแวคคัมไม่ทำงานก็ได้นะครับมาจากหลายอย่างหรือปูนเรา มันรูปูน มันเนื้อมันแน่นเกินไปนะครับอัตราส่วนผสมน้ำกับปูนของเรา น้ำน้อยไปทำให้ปูนเรามันแน่น การดูดอากาศออกก็ยากก็ทำให้น้ำหนักเราไหลไม่เป็นแบบเหมือนกันและต้องพิจารณาจากหลายๆสาเหตุนะครับแล้วดูสุดท้ายว่ามันน่ามาจากสาเหตุอะไร แต่ผมไม่เจอถือว่าไอ้ตรงหล่อไม่เต็มมาจากอลลอยได้ด้วย นะครับที่มาจากว่าที่ผมเจอบ่อยๆก็มาจากอุณหภูมิต่ำไป ปูนเรา คุณสมบัติไม่ดีนะครับหรือ เครื่องหล่อเราปั๊มแวคคัมเรามีปัญหาดูดอากาศออกได้ไม่ดีนะครับพวกนี้มักจะเจอจากตรงนั้นแต่ตอนหลังตอนสุดท้ายนี่มาเจอจากโรงงานหนึ่งว่ามาจากอลลอยด้วยได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เน้นนิดหนึ่ง บางครั้งเราเรียกว่า misrun นะครับ misrun อันนี้เป็นรายละเอียดนิดหนึ่งว่ามาจากอะไรได้บ้างที่ผมบอกไปและหลังสุดที่บอกว่ามาจากอลลอยได้ด้วยนะครับ เป็นครีบก็แปลว่าปูนมันแตก นะครับบางครั้งปูนไม่แตกแต่มาจากว่าแต่งเทียนไม่หมด นะครับเช่นแต่งเทียนแล้วช่างเทียนแล้วเก็บรายละเอียดไม่หมดก็มีครีบได้นะครับแต่ส่วนใหญ่มาจากปูนแตกมักจะเจอปัญหานี้กับเครื่องหล่อแบบเหวี่ยง นะครับแบบเหวี่ยงเจอมากโดยเฉพาะส่วนยอดของต้น นะครับว่าเวลามันเข้าไปปั๊บมันแรงดันมันสูงมากพอแรงดันมันสูงมากมันก็แทกปูนแตกนะครับก็มักจะเจอเครื่องหล่อเหวี่ยงเครื่องหล่อดูดสุญญากาศจะเจอน้อยนะครับหรือ นะครับอาจจะเจอจากการผสมน้ำกับปูนไม่เข้ากัน นะครับไม่เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับหรือเจออีกอันหนึ่งก็คือการที่ผมบอกไปตอนต้นชั่วโมงว่าไปเจอจากสาเหตุที่ไม่ควรจะเป็นก็คือช่างรีบกลับบ้านก่อนแล้วเอากระบอกปูนเข้าเตาอบปูนเร็วเกินไป ไม่ทิ้งปูนให้มันระบายความชื้นออกไปก่อนนะโดยปกติผมบอกว่าต้องทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงเหตุผลตรงนี้ผมมี หลักฐานยืนยันว่าทำไมต้องทำแบบนั้นเพราะนะครับ ชั่วโมงครึ่งเนี่ยความแข็งปูนมันจะได้ประมาณสัก 95% ทิ้งไว้ชั่วโมงครึ่ง ไม่ร้อยหรอกเพราะถ้าร้อยต้องเข้าเตาถ้าทิ้งไว้2ชั่วโมงก็ได้สักประมาณ 97% ความแข็งของปูนนะ ประมาณนั้นแต่ถ้าคุณเอาเข้าก่อน นะโดยไม่ให้ความชื้นออกน้ำยังอยู่ในนั้น นะพอน้ำอยู่ในนั้นความชื้นก็อยู่ในห้องเตาอบปูนนั่นแหละ ซึ่งคุณจะไม่เปิดเครื่องมันก็ยังความชื้นก็อยู่ในนั้นปูนคุณก็ไม่แข็งตัวสักทีความชื้นเยอะไม่ระบายความชื้นออกไปปูนคุณก็ความแข็งต่ำพอความแข็งต่ำพอคุณเปิดเตาปั๊บความร้อนมาทันทีปูนคุณมันรับไม่ได้ปูนมันก็แตกมันก็ร้าวมันก็เกิดปัญหาปูนหล่นปัญหาครีบตามมานะครับแล้วตรงนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เจอบ่อยๆก็จากตรงนี้นะครับปูนยังแห้งไม่สนิท นะครับบางที่ใช้เครื่องนึ่งปูนใช่ไหมครับนึ่งเทียนไม่นึ่งปูนเครื่องนึ่งเทียนเครื่องนึ่งเทียน ถามว่าดีไหมดีนะครับถ้าใช้เป็น บางที่เขาบอกว่าไม่เอาก็ใช้วิธีการเผาแห้ง นะครับก็คือเอาเทียนเข้าเตาไปเลยก็แล้วแต่แต่ถามว่าสองอย่างนี้อันไหนดีกว่ากัน นะครับนึ่งดีกว่าผิวจะสวยกว่าแต่ถ้านึ่งไม่เป็น หนักกว่าก็คือคุณจะมีปูนแตกปูนแล้วหล่อแล้วมีปัญหาตาอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะเพราะปูนคุณเวลาเหมือนนึ่งซาลาเปาอะนึ่งง่ายๆนะนึ่งซาลาเปาแล้วซาลาเปาคุณทิ้งเข้าไปในเตานึ่งนานๆซาลาเปาคุณแฉะ ใช่ป่ะน้ำเยอะไปแฉะ มันก็เนื้อก็นิ่มใช่ไหมครับไม่มันดูไม่ดีนะครับแต่ถ้าปูนคุณไปเจอแบบนั้นอ่ะปูนคุณก็นิ่ม น้ำเยอะไปปูนนิ่ม นะครับเพราะแทนที่เทียนจะออกอย่างเดียวน้ำมันซึมเข้าไปในเนื้อปูนคุณด้วย ปูนคุณก็จะนิ่ม แล้วปูนคุณก็จะกลายเป็นว่ามีน้ำมากเกินเราเต้าอบปูนปูนก็แตกร้าวไง นะครับมันก็เป็นปัญหาตรงนั้น แล้วถ้านึ่งก็ต้องนึ่งให้เป็นก็คือนึ่งโดยปกติจะใช้อุณหภูมิประมาณ100 องศาใช่ไหมครับแล้วก็อยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่ง ถ้านานกว่านั้น2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งจะเริ่มมี